<coughs> ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
Trying to punk me, you dickhead?
วันนี้อยู่กับผมแจ็คสเปโร่กับเกม GTA San Andreas Mobile เอาละครับ เรามาลุยในภารกิจต่อ ไปกันเลยดีกว่า
Carl, what's up, baby brother?
What's happening?
วันนี้เราจะ
Big deal.
ได้ไปยิง
Tenpenny just came by. Said that one of them ballers that you and
รองหัวหน้าแก๊งบัลลัค
need some allies.
ซึ่งเป็นอริกับเรา
Now you better shut up.
ในโหมดเนื้อ เรื่องของเกมนี้นะครับ เป็นรองหัวหน้าอาวุโสอีกคนหนึ่ง ที่เป็น quest เราต้องไปยิง แต่ตอนนี้ผมขอ
Wanna roll with me?
นำเพื่อนผมไปด้วยกันแล้วกัน เดี๋ยวตอนนี้ขอ
We gonna
อนุญาตนิดหนึ่ง
yeah, big homie.
พอดีมันต้องปรับปุ่มนิดหน่อย เอาละครับ ในเมื่อได้แล้ว
Saddle up, homie.
โอ้เดี๋ยวขอปรับ ปุ่มคืนสักครู่
We go round back and lunch up across and sneak over the wall.
มาแล้ว
Kane,
เราไปลุยกันเลย
ain't that cat front yard royalty?
Yeah, so if there's a hint of trouble, he's a no-show.
โอ้โห แก๊งบัลลัคคือแก๊งอะไรนะฮะ ก็แก๊งเสื้อม่วงที่มันเป็นคู่
You gonna have to apologize for that shit.
อาลี กับ CJ นะครับผม เอาละครับ โอ้โห แก๊งแล้วดุพอตัวเลยนะ ยิงทุกคน เอาละ เบรกนิดนึง
Man, what is your
เอาละโอ้โห
That on the hood, homie.
problem?
โอ้โห ทีนี้เราย้อนสอนเพื่อความรวดเร็ว โอ้โห เต็มเต็ม
Man, you gotta ease up some.
โอ้เพื่อนยิงดิ ชนรถเราเพื่อน
Move on.
ผมขอขับรถสักครู่ก็แล้วกันนะ
What you been drinking?
CJ, you asshole. You always crashing, CJ.
You hit me, Buster.
เอาละครับ
I'ma hit you back.
เดี๋ยวตัดภาพไปที่ถึงเลยก็แล้วกัน เอาละครับ มาถึงเป็นที่เรียบร้อย
This is it.
ต่อไปหน้าที่เราคือไล่ยิงอย่างเดียวเลย ยิงให้เงี่ยนเลย ยิงให้หมด
Y'all take up positions and wait for Kane. Here he come. Okay, CJ, you take Kane, and we'll take the rest of these fools out.
เอาละ รองหัวหน้า แก๊งมาแล้วก็ลุยกัน เลย ออกขวามาโอ้โหยิงเปิดไว้ก่อนนัดแรกไม่โดนใคร เอาลูกซองลองใช้ลูกซองดูโอ้โห
You pork.
โอ้โหกว่าจะตาย โอ้โหเปลี่ยนเป็นปืนนี้ก็แล้วกันเร็วดี เอาละครับมีคนวิ่งหนีด้านหลังเราต้องตามนะครับ เก็บตัวเป้าหมายสีแดงก่อน
Nice one, CJ.
ยิงให้ตาย หนึ่งแล้วมี
I'll catch the getaway car.
ตัวข้างหลัง อีกตัวนึง
You guys take out the rest of those ballers.
โอ้โหโอ้โหหันกล้องไม่ได้ หันกล้องไม่ได้
Yeah, you think CJ a bitch?
นี่โดน
I'm grown, strip fool.
quest นี้มันจะบังคับให้เราติด2ดาวนะครับ ต่อให้ทำยังไงก็ไม่หายครับ ต่อไปเราก็ขโมยรถของมัน พา กลับบ้านกัน
Okay, everybody in, let's roll.
เพื่อนไม่รอและทิ้งเลย ทิ้งแม่งนี่รถก็ไม่ขึ้น ไปขับรถกลับบ้านลุย
Babylon, CJ, Babylon.
เอาละครับไป โอ้โหระวังคุณตำรวจให้ดีนะโอ้โหโดนเฉียว
CJ, I warned you. Your vehicle appears.
ออกขวาได้อยู่ ขวาได้อยู่เลี้ยวข้างหน้าแล้วกัน ไป โอ้โห ดักหน้าคิดว่าเดอะฟาส
I ain't gonna say I told you so. You a comedian, asshole?
แบบโอ้โห10 ดาวอะไรอย่างเงี้ยแบบ เกินไปคุณตำรวจ ไปถึงแล้วใกล้ถึงบ้านเราแล้ว ข้างหน้ามาอีก
Roll it, CJ, roll it.
โอ้โหแย่อย่าง
CJ, I warned your ass.
นี้แย่ต้องรีบแล้วต้องรีบ รีบเลยดิฟได้ก็ดิฟซิ่งได้ก็ซิ่งเลย
CJ, I'm gonna give you the best.
ชนไปก่อนชนมั่วแล้ว วันนี้ เอาละครับ เราต้องกลับบ้านให้ไวที่สุดโอ้โหเจอตำรวจอีกแล้ว เต็มเมืองเลยตอนนี้โอ้โหขนาด2ดาวนะเนี่ย ดูแผนที่แป๊บหนึ่ง เช็คความมั่นใจอ๋อใช่กลับบ้าน ไปเลยเดี๋ยวเราต้องไปเลี้ยวซ้ายข้างหน้า เช็คความชัวร์ ลัดอย่างเดียวลัดอย่างเดียว ถึงแล้วจะถึง โอ้โหโอ้โหยังเจออีกใกล้ถึงบ้าน โอ้โหออกมาจากไหนนั่น
Problem.
โอ้โหถึงสัก ที
Man, we was enforced back there.
เรียบร้อ ย
Everybody go home, stay low. We ain't seen each other all day. Copy? I'll catch you later, Carl.
จัดการไปหนึ่ง โอเคครับใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ